วันนี้นำท่านผู้ชมมาชมมวยไทยมันๆอีกคู่หนึ่งครับในรุ่น 124 ปอนด์ระหว่างฝ่ายแดง ฉลามดำส.บุญมีฤทธิ์อายุ 24 ปีจากจังหวัดนครศรีธรรมราช กับฝ่ายน้ำเงิน สิงห์ธนวัฒน์นายกยิมราชกระบังอายุ 27 ปีจากอุบลราชธานี มาดูยกที่ 1 กันเลยนะครับไฟนี้เป็นไฟเปิดตัวของทั้งคู่เลยนะครับ ใครจะเป็นฝ่ายชนะได้รับโบนัส ในการเปิดตัวครั้งแรกวันนี้ 350,000 บาทรออยู่ 350,000 บาทนะครับรออยู่ ไฟเปิดตัวครั้งแรกเลย เอาสิงห์ธนวัฒน์หุบซ้ายหุบขวาเข้าไปสิงห์ธนวัฒน์ฉลามดำเป็นฝ่ายเดินเข้ามา 1-2 มา สิงห์ธนวัฒน์ยับไป ยับไป 1-2 เข้ามาแล้วโดนถีบไว้ สิงห์ฉลามดำเป็นยังเป็นฝ่ายเดินเข้ามาสิงห์ธนวัฒน์เตะไป ยังอยู่ยกที่ 1หมัด 1-2 เข้ามาฉลามดำแล้วกอดเขาไว้แทงเขา สิงห์ธนวัฒน์เบี่ยงออกไป เตะมาฉลามดำเตะมา เตะคืนเหมือนกันสิงห์ธนวัฒน์เตะมาอีกครั้งหนึ่งฉลามดำ ถีบมาหมัดสวนออกไป สิงห์ธนวัฒน์ก็ยังปักหลักสู้ยังไม่ได้ถอยเท่าไหร่หมัดบืดไปฉลามดำ เดินเข้าไปไหม ยับไว้ เตะมาฉลามดำวิ่งเข้าไปหมัด 1-2 เข้าไปกอดคอกอดคอ แทงได้ไหม ล็อกไว้นะครับ สิงห์ธนวัฒน์ล็อกไว้แทงเขาไม่ได้ออกมา จากนครศรีธรรมราชกับอุบลราชธานีวันนี้เมื่อแรกหมัดกัน สิงห์ธนวัฒน์ก็มึงหมัดทุบขึ้นมาแล้วก็หมัดสวนเข้าไป หมัด 1-2 มาลำตัวขึ้นเหมือนกันหมัด 1-2 ต่างคนต่างโดนนะครับ ไฟเปิดตัวต่างคนก็ต่างอยากเปิดตัวให้ดีนะครับ สิงห์ธนวัฒน์ยังปักหลักสู้อยู่อายุมากกว่า3 ปี หมัด ออกไป ฉลามดำหมัด 1-2 เข้ามามุดเข้ามานังแรกมาก็โดนสวนออกไป 1-2 ลำตัวสิงห์ธนวัฒน์ฉลามดำหมัดฮุบเข้ามา ยับไว้ ฉลามดำยังเป็นฝ่ายมาโดนหมัดสวนลงไป ยับมา สิงห์ธนวัฒน์ปักหลักสู้อยู่กลางเวทีเลยยับไป มวยขวากับขวาเจอกันวันนี้หมัดแรกหมัดกันเลย มวยคู่นี้ไม่เห็นมวยไทยแล้วครับไม่มีเตะมีเข่าเท่าไรหมัดแรกกันเลย ครับ จากเป็นมวยเข่ามาเป็นมวยหมัดกันแล้ว 1-2 เข้าไปฉลามดำ เดินเข้าไป เข้าไปยับ ซ้ายไป สิงห์ธนวัฒน์หมัดฮุกตัวหมัดพุทออกไปฉลามดำ เข้ามาหมัดฮุก 1-2 ลงตัว 1-2 ลงตัว สิงห์ธนวัฒน์ก็หมัดเข้าหน้าขึ้นหมัดพืดไป 1-2 เข้าลงตัวหมัดโอ้ต่างคนต่างแลกหมัดนะครับมวยคู่นี้จากมวยเข่ามากลายเป็นมวยหมัดนะครับเป็นมวยสากลไป เหมือน 1-2 เข้ามาครับ กติกามวยไทยนะครับแต่เป็นมวยสากลแล้วตอนนี้ หมัด 1-2 เข้าไป เดินมามัดถึงโอ้ฟันศอกไม่โดนนะครับหมด ยกที่หนึ่งไปนะครับหมดยกที่หนึ่ง เข้ามุมมา ดูตอนยกที่สองกันเลย สิงห์ฉลามดำเตะมา สิงห์ธนวัฒน์ก็ยังปักหลักสู้อยู่ต่างคนต่างไม่ถอยนะครับ มาครั้งแรกก็ต้องเปิดตัวให้ดีเอายับไป ฉลามดำค่อยๆขยับเข้าไปหมัดหนึ่งสอง หมัดยับเข้ามาหมัดหนึ่งสองเข้าไปฉลามดำ สิงห์ธนวัฒน์ก็ยับไว้ต่างคนต่างยับ ลายเต็มตัวนี้ก็คือสิงห์ธนวัฒน์นะครับจากอุบล ฉลามดำเดินขยับเข้ามา ยับไว้หนึ่งสองเข้าลำตัวหนึ่งสองลำตัวเหมือนกันหนึ่งสองข้างหน้าหนึ่งสองข้างหน้าหนึ่งสองโอ้ สิงห์ธนวัฒน์ หมัดจะแม่นกว่าถีบไว้ ฉลามดำเข้าไปยับไป ฉลามดำค่อยขยับเข้าไป เอา ถีบไว้ หมัดหนึ่งสองเข้าลำตัวแล้วฉากเข้าไปสิงห์ธนวัฒน์ เตะมา นานๆมีเตะมีเข่านะครับนอกนั้นเป็นหมัดนะครับ เตะมา สิงห์ธนวัฒน์เตะมาหมัดเข้าไปฉลามเตะไป หมัดหนึ่งสองเข้าลำตัวฟันศอกไม่โดนฉลามหมัด สิงห์ธนวัฒน์หมัดหนึ่งสองข้างหน้าหมัดหนึ่งสองข้างหน้าต่างคนต่างโดนนะครับอย่าเข้าไป ยับเข้าไป เดินเข้ามา หนึ่งสองเข้าไป วืดไปอยู่นะครับ ฉลามดำยับเข้าไปโดนหน้ายับแลกหมัดยับกันอยู่กระแทกหมัดยับกันอยู่ถีบไว้หมัดหนึ่งสองเข้ามา หนึ่งสองขึ้นสิงห์ธนวัฒน์ เตะมาฉลามดำเตะมาแต่ยังไม่โดนเตะขึ้น ถีบไว้สิงห์ธนวัฒน์ถีบไว้ฉลามดำมาโดนศอก สิงห์ธนวัฒน์ก็วนออกไปนะครับฉลามดำยังใช้ความหนุ่มบดเข้าไปหนึ่งสองข้างหน้าโอ้โดน หนึ่งสองข้างหน้าอีกครั้งหนึ่ง สิงห์ธนวัฒน์ก็สวนมา หนึ่งสองเข้าไปฟันศอกเลยสิงห์ธนวัฒน์ถีบไว้หมัดหนึ่งสอง ฉลามเดินเข้าไปครับ ต่างคนต่างโดนอยู่นะครับตอนนี้ ฟันศอกมาไม่โดนฉลามดำเข้าไปหมัดเข้าหน้าหมัดเข้าหน้าอีกครั้งหนึ่ง สิงห์ธนวัฒน์จะเอาคืน เตะไปครั้งหนึ่งหมัดหนึ่งสองเข้ามาฉลามดำสิงห์ธนวัฒน์หมัดหนึ่งสองขึ้นอ้าวต่างคนต่างโดนนะครับหนึ่งสองเข้าลำตัว หนึ่งสองเข้าลำตัว หมัดแรกกันหนึ่งสองข้างหน้าหนึ่งสองข้างหน้าโอ้เซเลยฉลามดำเซเลยหมัดหนึ่งสองเข้าไปหนึ่งสองเข้าไปหนึ่งสองเข้าไปเข้าหน้าเข้าหน้า หนึ่งสองเข้าไปโอ้ ฉลามดำมีอาการเป๋ไปแล้วครับ อ้าวสิงห์ธนวัฒน์จะทำไง เอาอยู่ไหมเดินเข้าไป มีการเป๋ไปนิดนึงแต่ฟื้นแล้วนะครับตอนนี้ฉลามดำเข้ามาโอ้ฟันศอกไป มาเดินเข้ามาสิงห์ธนวัฒน์ก็ ยังปักหลักสู้ฟันศอกขึ้น ศอกสวนมากันหมัดถีบไว้ แทงเขาสิงห์ธนวัฒน์ฉลามหมัดมา แทงเขา นานๆจะเห็นการแทงเขานะครับ กลายเป็นหมดยกที่2นะครับ มาลุ้นกันต่อนะครับ ยกที่3มาลุยกันเลย เดินเข้าไปเอาแลกหมัดกันเลย เตะมา หมัด หนึ่งสองเข้ามาฉลามดำหมัดขึ้นสวนขึ้นหมัดฟันศอกหมัดหนึ่งสองเข้ามาหนึ่งสองเข้ามาฉลามดำบุกใหญ่เลยครับต้นถีบไว้ถีบไว้โยนเข้าไว้สิงห์ธนวัฒน์เอาหมัดหนึ่งสองเข้ามา สิงห์ธนวัฒน์ต้องลุยต้องฉลามดำต้องบุกแล้วเพราะมันจี๊ดเป๊ไป ยกที่2เอาเดินเข้าไป บุกเข้าไปหนึ่งสองเข้าไปหนึ่งสองขึ้นมา หนึ่งสองขึ้นมาแทงเขาออกมา ฉลามดำไม่กลัวแล้วเดินเข้าไปฟันโดนศอกเอาศอกขึ้น ศอกมาหมัดหนึ่งสองเข้ามาเอา หมัดหนึ่งสองสิงห์ธนวัฒน์เริ่มเป๋แล้วเอา หมัดขึ้นมา โดนเขา แทงเขาแทงเขาขึ้นเหมือนกันกอดคอเอาเข้ามุมมา กอดไว้ล็อกไว้อยู่ กรรมการแยกมา ฟันศอกไปแทงเขาขึ้น ฉลามดำแทงเขา แทงแทงไม่ได้กรรมการแยกมา ฉลามเดินเข้าไปหมัดทุบเข้าลำตัว เดินไปโดนหมัดสวนมา สิงห์ธนวัฒน์ก็สวนมาเจ้าโอ้ หมัดหนึ่งสองข้างหน้า เดินมาแทงเขา หมัดหนึ่งสองเข้าไปหนึ่งสองสวนมา แลกหมัดกัน สิงห์ธนวัฒน์ยังถอยอยู่ครับหมัดหนึ่งสองเข้าไปฉลามสิงห์ธนวัฒน์กอดไว้ฉลามดำดิ้นหลุด ไม่หลุดนะครับกรรมการแยกมา ล็อกไว้ดูเหมือนสิงห์ธนวัฒน์จะมีอาการเหนื่อยหน่อยแล้วนะ เตะออกมาหมัดหนึ่งสองเข้าไปหมัดหนึ่งสองเข้าไปฉลามดำเดินเข้าบุกใหญ่เลย แทงเข่าสวนมาหมัดหนึ่งสองเข้าไปหมัดหนึ่งสองเข้าไปหมัดหนึ่งสองอ้าวล่วงลงไปเลยโอ้โดน ล่วงลงไปสิงห์ธนวัฒน์โดนหมัดลุกขึ้นมา กรรมการนับอยู่นับอยู่โอ้ ไม่ไหวแล้วครับ โอ้กรรมการยุติการชกเลย หมดแรงไปก่อนเป็นว่าฉลามดำชนะน็อกไปในยกที่3เป็นการเปิดตัวครั้งแรกของเขาได้อย่างสวยงามนะครับ นักชกจากนครศรีธรรมราชฉลามดำส.บุญมีฤทธิ์นะครับดูหมัดฮุบ เข้าไป โดนหมัดไหนหมัดฮุบซ้ายนี่ครับฮุบซ้ายเข้าไปโดนปลายคางโอ้ สวนต่างคนต่างแลกหมัดนะครับแต่ของ ฉลามดำแม่นกว่าฮุบซ้ายแม่นกว่า ปึ้งไปเลยฮุบซ้ายวันนี้ล่วงเลยนะครับโอ้เพราะอาการเริ่มหอบไปแล้วโดนบุกใหญ่ กรรมการยุติการชกไปเลยก็ตาลอยแล้วนะครับ เป็นนั้นว่า ฉลามดำส.บุญมีฤทธิ์ ชนะน็อกในยกที่3นะกรรมการก็ชูมือให้ฉลามดำเปิดตัวครั้งแรกได้สวยมากพร้อมกับรับโบนัส 350,000 บาทไปครองในการเปิดตัวครั้งแรกนะครับ